ตกปลาของอ่างเก็บน้ำหรือเกาะเห็ดอย่างไรให้ครบ 100% นะคะ เกาะนี้พี่อยากจะบอกว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนอะเพราะมันมีจุดตกจุดเดียวก็คือในเกาะนะคะ เพราะว่าน้ำทุกส่วนของเกาะก็คือจะรวมกันเป็นสายเดียวนะ แต่พี่จะบอกว่าให้ไปเกาะตรงไหนแล้วเจอครบทุกตัวนะคะ อันดับแรกนะคะ พี่อยากจะให้เราซื้อกรงปูไว้ก่อนนะ กรงปูมาทำอะไร ณ ที่แห่งนี้นะคะกรงปูสามารถจับได้3อย่างเลยนะ ก็คือที่พี่ยังไม่ได้ตรงนี้ ก็คืออันแรกจะเป็นเห็ดนะทุกคน เห็ดนี่พี่อยากจะบอกว่าสามารถตกได้นะคะ ส่วน2อันสุดท้ายก็คือใช้กรงจับค่ะ แต่ก็ทั้งหมดพี่ใช้กรงจับมาได้หมดเลยค่ะ3อันนี้ โอเคค่ะ เราก็เริ่มวางกรงปูนะคะ จะวางส่วนไหนของเกาะก็ได้ค่ะทุกคน เพราะพี่บอกอยู่แล้วว่าสายน้ำทุกสายเชื่อมตรงกันนะคะ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวสุดท้ายจระเข้ไม่ใช่จระเข้สิ ตัวที่10นะคะจระเข้ขอโทษค่ะก่อน ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวเนี้ยนะคะติดลบ20นะคะ เป็นสีทองเนอะติดลบ20นะคะ ตัวเนี้ยก็คือต้องเหมือนทำนองว่าต้องจุดไม่ใช่จุดสิ ต้องตกตรงจุดจระเข้เท่านั้นนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์มันจะออกสูงนะทุกคน แต่ตัวอื่นๆน่ะสามารถตกได้ทั้งบ่อเลยค่ะ ก็จะ drop หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสุดท้ายคือตัวที่11หรือปลามือของเรานั่นเอง ส่วนจุดตกจระเข้อยู่ไหนให้สังเกตบ่อน้ำไม่ใช่บ่อสิอ่างน้ำหรอแหล่งน้ำแหล่งน้ำนะคะที่มีเรืออยู่เนอะก็ที่มีเรือทุกคน นี่ทางนี้ค่ะ พี่ก็ไม่รู้พี่ยืนมองอะไร <laughs> สับสนกับชีวิตอีกแล้วค่ะ ก็คือนี่ตรงนี้จะเป็นเรือเนอะถ้าเปิดเรดาร์ก็ขึ้น alligator เลย ตรงนี้คือเราตกได้ทุกตัวนะคะทุกคน ตกได้ทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็จะออกตัวที่10หรือจระเข้เป็นพิเศษนะคะ ตัวที่10ติดลบเป็นสีทองก่อนเป็นสีทองก่อนติดลบ20นะคะสีทองของเกาะนี้ก็จะมีตัวเดียวเนอะส่วนตัวที่11นะคะปลามือนั่นเองปลามือจะติดลบ50ค่ะเป็นสีชมพูค่ะทุกคน ส่วนตัวอื่นๆตกตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็ดสามารถใช้กรงดักหรือว่าตกก็ได้ค่ะก็คืออันที่1ส่วนอันที่6กับ7ตัวนี้ต้องใช้กรงดักเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่าตัวไหนคือตัวที่พี่ตกยากมากก็คือตัวที่8นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตัวที่ 8 ของพี่ catfish อยากจะบอกว่ากินเหยื่อพี่ยากมากกว่าจะได้มานะคะ ส่วนทุกตัวพี่ครบหมดแล้วเนอะ ต่อไปนะคะ ไปดูการเก็บกรงดีกว่า เก็บกรงของพี่ก็คือจะได้อันที่ 1 6 7 นะคะ ตอนนี้นะคะ พี่กำลังหาอันที่ 1 6 และ 7 นะคะ ทุกคนก็คือใช้กรงปูดักเนอะ แต่ก็คือมีปัญหาชุดแรกที่วางไปไม่ออกเลยนะ พี่เลยต้องมาวางชุด 2 แล้วก็มาเก็บใหม่ค่ะ ก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยก็คือได้เห็ดมาแล้ว ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันที่ 6 นะ พี่ก็จะได้มาเรื่อยๆนะ ก็เก็บไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นว่าปลาจับใหม่เนอะ เราก็สามารถเช็คดูได้เลยค่ะ ว่าคืออันไหน นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ก็ตัวที่ 7 เป็นปูนะคะ ก็ใช้กรงดักเช่นเดียวกันค่ะ พี่ก็วางได้ตรงนี้เหมือนกัน โอเค ก็คือวางในบ่อได้เลยค่ะ แล้วก็จะ drop เกิดขึ้นมาเองเหรอ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ครบแล้วนะคะ ก็คือ 1 6 7 พี่ใช้กรงดักค่ะ ส่วนตัวที่เหลือพี่ตกตรงบ่อจระเข้ค่ะ ก็ถ้าได้เราครบได้ 100% ก็จะได้ bobber นะคะ เป็นรูปเห็ดนะของเกาะนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะ ว่าจุดซื้อโทเทมของเกาะนี้นะคะ โทเทมของเกาะนี้ ก็คือหมอกนั่นเองค่ะ แล้วก็ว่ายไม่ใช่ว่ายสิเดินผ่านตรงที่จุดจระเข้มานะคะ แล้วก็เดินมาข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะเหมือนเป็นช่องเปิดเหรอ น่าจะใช่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ ก็จะมีบันไดตรงนี้บันไดหักๆเนอะ แล้วเราให้มองทางซ้ายมือเอาซ้ายมือในเกมนะคะ ก็จะเห็นโทเทมนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็สามารถคลิกซื้อได้เลยนะ โทเทมที่ทำให้เกิดหมอกนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 ค่ะทุกคน ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอย่างนะคะที่พี่บอกนะว่าปลาในนี้คือตกในบ่อในอ่างนี้หมดเลยเนอะ ก็คือข้างในนะคะ ไม่ใช่ข้างนอกนะ พอพี่ลองตกข้างนอกมาครั้งต่อครั้งแล้วก็คือไม่ได้นะคะ จะเป็นปลาในมหาสมุทรเท่านั้นนะคะ ก็ไม่มีปลาในเกาะนี้มารวมเลยค่ะ ปลาในเกาะนี้ก็คือง่ายไปเลยค่ะ เพราะเราตกแค่ข้างในนะคะ ไม่ต้องไปที่อื่นค่ะ เพราะตอนที่พี่ได้ปลายังไม่ครบนะ พี่ก็เลือกที่จะมาตกด้านนอกเนอะเพราะคิดว่ารอบๆบ่อรอบๆเกาะมันต้องมีปลาบ้างแหละ สรุปก็ไม่มีจริงๆนะคะ นี่ก็ได้ปลาโลมามา ก็คือปลาที่อยู่ในมหาสมุทรอย่างเดียวค่ะ เราก็เลยตกแค่ในเกาะเท่านั้นค่ะ ส่วนราคาปลาของเกาะนี้นะ ก็พี่ก็จะเรียงลำดับให้เลยนะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือเห็ดเนอะ เห็ดนะคะ พี่ได้ราคามาอยู่ที่ 9 บาทนั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปนะคะก็เป็นอันที่สองเนอะ ปลาไว้เหรอ ไวพีซ ตัวนี้ 74 ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่สามนะคะทุกคน นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 58 ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ โบฟินนะคะ ปลาตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 97 ค่ะ ส่วนตัวที่ห้านะคะ เกรคาร์ป ปลาคาร์ฟสีเทาเนอะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 107 ค่ะ ต่อไปอันที่หกนะ ก็คืออันที่เราใช้กรงดักนั่นเอง อันนี้นะคะ ก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นหอยนะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 140 ค่ะ ส่วนตัวที่เจ็ดก็เป็นปูเหมือนกันค่ะ ที่เราใช้กรงดักนะคะ ปูก็จะหน้าตาแตกต่างจากปูปกตินะคะ ก็จะทำนองนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะใช้กรงดักนะ ราคาจะอยู่ที่ เท่าไหร่ <laughs> 236 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่แปดเนอะ ปลาที่มีปัญหากับพี่ในการทำคลิปนี้คือไม่ยอมออกสักทีนะคะ ก็คือตกตรงจระเข้นั่นแหละ แต่ไม่ยอมออกนะ 296 ค่ะ ต่อไปเป็นตัวที่เก้านะคะ มาสแก มาสกาหรอ มากรา พี่ก็อ่านภาษาอังกฤษ <laughs> ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเค 188 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่ 10 ของเรา จระเข้ที่ติดลบ 20% เป็นสีทองเนอะ ตัวนี้พี่อยากจะบอกว่าพี่ได้แต่ออโรรานะ ก็คือธรรมดาไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 3,855 แต่ถ้าเป็นธรรมดาจะราคาเฉลี่ยประมาณที่ 300 ถึง 600 บาทนะ คือจระเข้ราคาไม่แพงนะคะ เพราะเนื่องจากสีชมพูก็คือปลามือของเรานั่นเอง แฮนด์ฟิชนะ สีชมพูยังราคาไม่ถึงพันเลยนะ จระเข้จะแพงกว่าไม่ได้นะคะทุกคน สีชมพูติดลบ 50 นะ ตัวนี้พี่ขายได้ 600 นะ ลองมาดูตัวที่ใหญ่กว่านี้ดีกว่าค่ะ ที่พี่ตกได้มาเนอะ ก็เพราะปลามันเป็นตัวสุดท้ายอะ่ะ มันต้องราคาดีที่สุดแล้วทุกคน นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม ตัวนี้นะคะจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้ 600 นะ 985 ค่ะ ก็นี่นะคะปลาที่ตัวที่แพงที่สุดของเกาะเห็ดหรืออ่างเก็บน้ำนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆก็อย่างนี้เลยค่ะ 1 6 7 พี่ใช้กรงดักนะคะ ส่วนตัวที่เหลือตกตรงจุดจระเข้ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่งงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่ได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างเรื่องเหยื่อนะ เหยื่อพี่ที่พี่ไม่แนะนำเหยื่อเพราะว่าพี่ว่าเหยื่ออะไรมันก็ติดนะคะ ทุกคนอยู่ที่สภาพภูมิอากาศแล้วก็โชคของเราด้วยค่ะ